ว่าจะแตกต่างในความ
3 4 action
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาพบกันกับผมเฟิร์น ISUZU เมโทรนะครับและ
แคท ISUZU เมโทรนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยอะไรกันน้องแคท
ก็จะมาพูดคุยการเลือกใช้รถนะคะ
การใช้รถว่า ปกติเนี่ยจะมีบางท่านนะครับที่ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ ว่าจะเลือกเป็นรถ
ใช่
ISUZU เนี่ยทรงสูงหรือทรงมาตรฐานสำหรับทรงมาตรฐานนะครับที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือทรงเตี้ยจะใช้4ประตูดีหรือ
หรือแคปดี
ใช่ไหมแต่วันนี้นะครับเราสองคนนะอยากเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการตัดสินใจของลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับน้องแคท ตอนนี้นะครับสำหรับ ISUZU ของเรานะมีให้เลือกอยู่2แบบคือเกียร์
ใช่ค่ะเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะคะ
นะครับและที่สำคัญนะครับเกียร์ออโต้มีอยู่ในทรงมาตรฐานแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ ISUZU นะครับเปิดตัวนะครับเกียร์ออโต้
ออโต้ตัว S
ตัว S ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่อะไรเลย
ใช่ ค่ะเริ่มตั้งแต่ตัว Spark เลย
แล้ว
cab 4
หัวกระสือล่ะหรือแชสซีนั่นเองมีไหม
หัวกระสือแชสซีก็มีเหมือนกันค่ะเพิ่มมา 4รุ่นเลยนะคะ
มีเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมเพิ่มเกียร์ออโต้มาในทุกๆรุ่นเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับลูกค้าเพราะตอนนี้นะการจราจรก็ติดขัดกันมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าขับเกียร์ออโต้มันก็สะดวกสบายขึ้นใช่ไหม
ใช่ไหม โอเคก่อนอื่นนะครับวันนี้นะเรามาเพิ่มทางเลือกกันลำดับแรกเลยที่เราเตรียมมานะครับน้องแคท นี่เป็นทรงมาตรฐาน Space Cab นะครับแล้วก็ทรงสูง
ใช่ค่ะ
Highlander
อันนี้ก็ตัว4ประตูทรงมาตรฐานนะคะแล้วก็อันนี้4ประตู Highlander ก็คือตัวสูงของเรานั่นเอง
4ประตูทรงมาตรฐานหรือว่า Cab 4 ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลยคราวนี้ถ้าลูกค้ามองว่าจะเลือกซื้อยังไงเนี่ย ผมมีแนวทางสำหรับผมนะครับแล้วก็น้องแคทด้วยมองตรงนี้ครับว่าการเลือกใช้ของเราอะเราเลือกใช้แบบไหนวัตถุประสงค์ในการใช้งานมากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะเลือกใช้สำหรับบรรทุกของขนส่งหรือใช้ในรูปแบบของครอบครัว
ใช่นะ ครอบครัวไปเที่ยวกันเนาะ
ใช่ไหม ว่าเราเนี่ยต้องการใช้ภายในครอบครัวครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่หรือครอบครัวที่เล็กถ้าครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยใช้รถแคปดีหรือว่า4ประตูดีน้องแคท
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเป็นแคทนะครอบครัว3คน4คนอย่างเงี้ยแคทก็จะใช้ cab แต่ถ้าเกิด5คนขึ้นไปแคทมองเป็น4ประตูดีกว่าอย่างแคทเนาะครอบครัวใหญ่ก็4ประตูเหมือนกันค่ะ
อ๋อของน้องแคทก็ใช้เป็นตัว
ใช่
cab 4ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้นะครับสำหรับเฟิร์นนะครับมุมมองของเฟิร์นนะครับถ้าเราเป็นครอบครัวที่ยังเล็กอยู่ที่อย่างที่น้องแคทบอกเลยนะลูกยังไม่ได้ตัวใหญ่มากหรือไม่ได้ตัวโตมากเนี่ยใช้ cab สบายมากเลยครับเพราะว่าห้อง cab ของเราเนี่ยกว้างขวาง
ใช่ค่ะกว้างกว่าตัวเดิมด้วยนะตัว ISUZU ของเรา
โฉมเก่านะครับตอนนี้กว้างกว่าโฉมเก่าแน่นอนนะครับรูปโฉมที่เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดีไซน์สวยงาม
ทำให้ดูดีไซน์สวยงามขึ้นด้วยนะครับ
ใช่
คราวนี้เรามาพูดถึง4ประตูกัน
ถ้า4ประตูเนี่ยนั่งสบายมากค่ะลูกค้าเพราะว่าแคทใช้อยู่แล้วเนาะสะดวกสบายจริงๆ
ครับ
กว้างขวางกว่าเดิม
ครับ
ใช่
สำหรับ10ประตูเนี่ยมันก็จะได้พื้นที่ของห้องโดยสารที่กว้างขึ้น นั่งสะดวกสบายมากขึ้น
ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้เน้นด้านการบรรทุกของหรือขนของมากนัก
ใช่
ไม่เหมือนตัว
แคป
Space Cab หรือ Cab ของเรานะครับ ที่จะมีโซนของกระบะพื้นที่กระบะที่กว้างกว่านะครับ คราวนี้มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของลูกค้าแล้ว ว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้วัตถุประสงค์แบบไหนนะครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะของการใช้งานของ ทรงสูงกับทรงมาตรฐานน่ะข้อแตกต่างมีมากไหม มีไม่เยอะมากครับ ถ้าเรามองง่ายๆสำหรับทรงมาตรฐานเนี่ยครับหรือตัวเตี้ยของเราเนี่ยมันจะได้ทัศนวิสัยที่แตกต่างกับตัวสูง
ตัวสูง
อันนี้มองแบบง่ายๆเลยเนาะความสูงกับความเตี้ยของมันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ระดับความสูงนั่นเองสำหรับการบรรทุกของความสูงก็อาจจะเทอะทะไหมเพราะว่ามันสูงอะเนาะมันจะยกของขึ้นยาก
ใช่ ใช่ใช่มันสูง แต่ว่าทัศนวิสัยในการขับขี่จะมองชัดเจนนะคะตัวสูงใช่
ใช่ไหมโอเคสำหรับวันนี้นะเราได้ให้แนวทางเลือกกับลูกค้าเพื่อลูกค้านะครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้เราสองคนนะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าที่เราจะทำขึ้นมาใหม่ เราจะมาพูดถึงอะไรน้องแคท
เราจะมาพูดถึงความแตกต่างของตัวทรงสูงกับทรงมาตรฐานเนาะว่ามันต่างกันยังไงต่างกันเยอะหรือเปล่า
ว่าจะแตกต่างในด้านของความสูงอย่างเดียวหรือไม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
และ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
นะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ